เปิด 5 สถานีต่อไปที่คาดว่า Messi จะย้ายไปร่วมทีม อันดับที่ 1 ปารีสแซงต์แชร์แมง ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าทีมนี้รวยแค่ไหน หากจะหาทีมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยระดับสูงๆให้กับ Messi ล่ะก็ต้องมีปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ในลิสต์ด้วยอย่างแน่นอน แล้วด้วยที่โค้ชของปารีสแซงต์แชร์แมงคนปัจจุบันเป็นคนชาติเดียวกับ Messi คงจะไม่มีปัญหาในการย้ายมาร่วมทีมกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างแน่นอน อันดับที่ 2 ยูเวนตุส หากจะบอกว่าทีมนี้เป็นทีมที่มีรุ้นแชมป์ถ้วยใบใหญ่ของยุโรปในทุกปีก็ไม่ผิดนัก ด้วยศักยภาพของนักเตะในทีมที่ถือว่าสูงเลยทีเดียว และยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ Messi จะย้ายร่วมทีมกับม้ารายแห่งตูรินนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดกับลิโอเนล Messi จะได้เล่นทีมเดียวกัน เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากเห็นอยู่ไม่น้อยละครับ อันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมนี้ครับการันตีด้วยกลุ่มทุนจาก UAE และล่าสุดก็เพิ่งจะคว้าตัวแจ็คกิลลิตมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์ เงินค่าเหนื่อยของ Messi ก็คงไม่มีปัญหา แต่คงติดที่ว่าตอนนี้ครับ ทีมเรือใบสีฟ้ากำลังตามล่าลายเซ็นของแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมมากกว่า อันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถึงจะบอกว่าแมนยูมีโอกาสน้อยมากที่จะสามารถคว้าตัว Messi มาร่วมทีมได้ แต่อย่าลืมว่าช่วงหลังๆมานี้แมนยูเป็นทีมที่เซ็นนักเตะบิ๊กเนมค่าตัวฟรีมาร่วมทีมอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในเคส Messi ครับ อาจจะมีหวังเล็กๆ หากทีมทุ่มค่าเหนื่อยล่อใจ Messi ได้ เพราะค่าตัวฟรี บวกลบแล้วจ่ายค่าเหนื่อยในระดับเดิมที่ Messi รับกับ Barcelona อยู่ ถ้าเซ็นสัญญา 2 ปี จะเสียค่าเหนื่อยประมาณ 80-90 ล้านปอนด์ ก็ถือว่าเจ๊ากับค่าตัวกันไป อันดับที่ 5 บาเยิร์นมิวนิก หากจะพูดถึงทีมใหญ่ที่มีศักยภาพในการคว้าตัว Messi มาร่วมทีม คงต้องมีทีมเสือใต้จากเมืองเบียร์มาร่วมกับเขาด้วย เพราะการการันตีถ้วยแชมป์ การเล่นฟุตบอลยุโรป และมีนักเตะชั้นนำอยู่หลายคน ทุกคนลองจินตนาการตามดูครับ ว่าหาก Messi ล่าตะข่ายร่วมกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ มันจะน่ากลัวขนาดไหน อันดับที่ 6 อันดับนี้แถมให้นะครับ นั่นก็คือการแขวนสตั๊ดเลิกเล่น แนวทางนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ เนื่องจากเจ้าตัวก็อายุ 34 ปีแล้ว และล่าสุดก็สามารถคว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้สมใจแล้ว หากจะต้องไปเล่นให้กับทีมอื่น เจ้าตัวอาจจะตัดสินใจไม่อยากเล่นให้กับทีมใดเลยก็ได้ และก็มีความเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวอาจจะแขวนสตั๊ดไปเลย
หากเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปต่อ สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Friend Sport YouTube Friend Sport